สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆป้านาอานะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับ กลุ่มเจอจ่ายจบนั่นเองครับ หลังจากที่เรายื่นบนเว็บไซต์กปวเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆจะได้ในส่วนของใบเอกสารนะครับ ที่จะต้องปริ้นออกมาแล้วเซ็นนะครับผมทั้งหมด สอง แผ่น แต่ว่าเซ็นหน้าที่สองนะครับอย่าลืมนะ หน้าแรกคือรายละเอียดครับผมชื่อที่อยู่เลขบัตรประชาชนนะครับ เงินสินไหมนะครับมียอดเท่าไรนะครับ สามหมื่น ห้าหมื่น หรือว่า หนึ่งแสนนะครับจะอยู่ข้างล่างนี้นะครับผมจะมีในส่วนของการสรุปยอดสินไหมด้านล่างในส่วนของแผ่นที่หนึ่งนั่นเองครับพร้อมในส่วนของเลขระดับคิวที่หัวด้านซ้ายมือนั่นเองครับหัวกระดาษด้านซ้ายนะเพื่อนในส่วนของหน้าที่สองครับหน้าที่สองจะเป็นแบบนี้เลยนะครับจะมีติ๊กเอกสารนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเวลาเรายื่นในระบบเสร็จปุ๊บแนบเอกสารก่อนค่อยปริ้นเอกสารนะครับใบทวงหนี้สองแผ่นตัวนี้นะครับจะมีติ๊กหน้าสองมาให้เลยเป็นเพื่อนเห็นไหมมีติ๊กนะครับมีรายละเอียดที่เราแนบในระบบครับติ๊กถูกให้ในระบบเลยนะครับแล้วเซ็นชื่อนะครับผมด้านนี้เลยนะครับด้านซ้ายมือนะด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับคำว่าเจ้าหนี้นั่นเองครับเซ็นสองจุดเลยชื่อนามสกุลชื่อนามสกุลนะครับสองจุดเจ้าหนี้นะครับตรงเจ้าหน้าที่ไม่ต้องเซ็นนะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตรวจรับเอกสารเขาจะเป็นคนเซ็นเองนะครับผมอันนี้อย่าลืมนะครับแนะนำกันนะครับเพื่อนๆแล้วก็เอามารวบรวมกับเอกสารตัวอื่นๆนะครับพวกใบรับรองแพทย์นะครับผมใบผล อาร์ ที พี ซี อาร์ และใบกรมธรรม์ต่างๆแบบนี้นะครับเซ็นให้เรียบร้อยนะครับผมอย่าลืมนะเอามารวบรวมเอกสารทั้งหมดเลยนะครับผมเป็นแบบนี้นะครับแล้วใส่ซองเพื่อนๆใส่ซองนะครับกระดาษแบบนี้นะครับแล้วส่งนะครับ EMS แนะนำเลยให้เพื่อนๆนะครับทำใบปะหน้าแบบนี้แปะเลยนะครับผมแปะไปแบบนี้เลยนะครับผมเป็นชื่อที่อยู่นะครับในส่วนของกองทุนประกันวินาศภัยนะครับผมอย่าลืมนะเวลาเรายื่นเรียบร้อยครับในระบบนะครับเขาจะมีให้เรานำส่งเอกสารตัวจริงนะครับเด้งขึ้นมาเป็น pop-up ให้เพื่อนถ่ายภาพเอาไว้แล้วพิมพ์นะครับใบปะหน้านะครับผมตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวชื่อที่อยู่ผู้ส่งนะครับแล้วอีกหนึ่งอย่างนะเพื่อนเรานะครับผมแพ็คเรียบร้อยนะครับใบปะหน้าเรียบร้อยนะครับอย่าลืมนะครับในส่วนของเลขคำทวงหนี้นะครับผมเนี่ยใบปะหน้าแบบนี้ใช่ไหมที่อยู่ทางกปวนะครับที่อยู่ของเราเสร็จปุ๊บตรงนี้นะครับให้เพื่อนนะครับเขียนคำว่าคำทวงหนี้เลขที่นะครับ เอส เอ็ม เค หกเจ็ด ศูนย์ศูนย์ เป็นเลขที่ของเรานะครับผมตัวนี้นะครับดูใบที่เราปริ้นมาด้านบนขวามือนะครับใบแรกจะโชว์อยู่นะครับอย่าลืมนะให้เขียนในส่วนของตัวลำดับตัวนี้ด้วยนะครับอย่าลืมนะเขียนไปแบบนี้เลยและเพื่อนๆก็ส่งนะครับอันนี้ผมสองเคสนะอย่าลืมนะครับเคสใครเคสมันนะครับอย่าลืมนะเคสใครเคสมันยื่นในระบบนะครับ Account ใคร Account มันอย่า รวมกันนะครับ อย่าลืมนะ Account แฟนเราก็ของแฟนเราทำแล้วก็เอกสารแยกชุดกันนะครับ เวลาเขาเอาไปแกะนะครับ ตรวจเช็คมันจะได้ไม่ปะปนกันนั่นเองครับ อย่าลืมนะครับ ในส่วนของหัวนะครับที่เราจะส่งนะครับ แนะนำเขียนคำทวงหนี้เลขที่นะครับ เอส เอ็ม เค หกเจ็ด ศูนย์ศูนย์ เนี่ยเขียนเขียนกำกับแบบนี้ด้วย เขาจะได้รู้เจ้าหน้าที่จะได้รู้นะครับเห็นไหมผมเขียนหมดเลยนะครับ เขียนหมดเลย สอง อันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปส่งวันนี้นะครับ แนะนำนะครับให้เพื่อนส่งแบบ EMS ตอบกลับนะครับ อย่าลืมนะ ส่งแบบ EMS แล้วมีใบตอบกลับด้วย เพื่อนๆจะได้มีใบหลักฐานนะครับ ว่าเราส่งเอกสารทั้งหมดตัวนี้แล้วนั่นเองครับ จะมีใบตอบกลับมาให้เรานะครับ อย่าลืมมันจะมีส่งแบบ EMS ธรรมดาไม่มีใบตอบกลับ แนะนำส่งแบบ EMS มีใบตอบกลับนั่นเองครับ จะมีเจ้าหน้าที่นะครับฝั่งในส่วนของกปวเนี่ยเซ็นนะครับทางไปรษณีย์แล้วเขาจะมีใบตอบกลับมาให้เรานั่นเองครับ แล้วก็ให้เก็บเอาไว้กันในส่วนของตัวเอกสารหายนั่นเองครับผมในส่วนของตัวนี้เพื่อนๆท่านใดนะครับ เรานะครับจะแก้ไขข้อมูลคำทวงหนี้บนเว็บไซต์นะครับ ยื่นไปแล้วไปเขียนผิดพิมพ์ผิดนะครับ ตกหล่นเลขกรมธรรม์นู่นนี่นั่นนะครับ เราจะแก้ไขแก้ไขได้ครับผม หรือว่าจะเพิ่มเอกสารเอกสารตัวไหนจะลบจะเพิ่มเพิ่มได้ลบได้นะครับ และส่วนของตัวใบตัวคำทวงหนี้เมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมออกให้ดูก่อนนะเราเผลอไปพิมพ์มาก่อนแล้วนะครับ ไปดาวน์โหลดมาก่อนแล้ว แล้วก็ในส่วนของใบที่สองมันไม่ได้ติ๊กให้นะเรื่องเอกสารนะครับ ให้เรานะครับผมยื่นเอกสารทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่อยดาวน์โหลดทับทีหลังได้ครับ อย่าลืมนะ ตรงหน้านี้เลยเป็นเบื้องหน้าสองนะครับผมใบทวงหนี้นะครับบนเว็บไซต์กปวนะครับ ตรงเนี้ยที่มันไม่มีที่ติ๊กเนี่ยเพื่อนๆสมมุติเรายื่นไปแล้วนะ เอกสารเราไม่แนบอะแล้วเราเผลอไปดาวน์โหลดนะครับ ในส่วนของตัวติ๊กถูกตรงช่องนี้ครับผมว่ามีเอกสารอะไรบ้างเนี่ย มันจะไม่ติ๊กให้นะครับผมให้เพื่อนยื่นเอกสารในระบบให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมแล้วค่อยปริ้นใหม่อีกรอบหนึ่งครับกดคำว่าพิมพ์แล้วก็ปริ้นใบใหม่นั่นเองครับผมอย่าลืมนะ แล้วในส่วนของหน้าติ๊กจะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับผมพาไปดูกันว่าหน้าที่เราเข้าไปแก้ไขเนี่ยแก้ไขตรงไหนนั่นเองเพื่อนๆปะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ หน้าในส่วนของเว็บไซต์ทางกปวนะครับ ให้เราใส่อินด้วยเลขบัตรประชาชนรหัสที่เราตั้งนะครับผมที่เราสมัครนะ ในส่วนของตัวหน้าต้องการบอทนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขตัวภาษาอังกฤษนะครับผมจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วกดเข้าระบบแบบปกติเลยนะครับผมแล้วก็ไปค้นหานะครับผมด้านขวามือนะครับ กรณีที่เพื่อนๆจะแก้ไข กรณีที่เพื่อนๆจะเพิ่มจะลดนะครับหรือว่าลบในส่วนของตัวใบเอกสารที่เราแนบผิดนะครับผมไปคำว่าค้นหานะเพื่อนๆหลังจากที่เรายื่นแล้วรู้ว่ามันผิดหรือว่าเอกสารไม่ครบหรือว่าจะไปยื่นเพิ่มเติมนะครับผมเราเข้าไปที่หัวข้อด้านขวานะครับค้นหานะครับคำทวงหนี้นะครับผมแล้วก็ใส่ในส่วนของตัวเลขนะครับ S เอ็ม เค หกเจ็ดขีดนะครับศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับผมแล้วก็ตามด้วยในส่วนของตัวเลขของเราครับเลขลำดับคิวของเรานั่นเองครับผมเราก็ไปดูในส่วนของตัวใบหรือในส่วนของระบบเองก็ได้ที่เราเคยถ่ายอย่างที่ผมบอกนะครับให้ถ่ายรูปหน้าเลขในส่วนของตัวเลขลำดับคิวไว้ด้วยนะหลังจากที่เรายื่นเสร็จแล้วมันจะได้ง่ายนั่นเองเพื่อนๆมาเดี๋ยวเราเข้ามากันนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนเลขของผมนะครับก็จะเป็น เลขลำดับคิวของเรานะครับตัวนี้อาจจะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้ปล่อยไว้เลยนะครับแล้วก็กดค้นหานะอย่าลืมนะใส่เลขคำขอเลขลำดับคิวของเรา เอส เอ็ม เค หกเจ็ด ศูนย์ศูนย์ เลขอะไรก็ใส่ไปแล้วก็ค้นหาได้เลยนะครับผมก็จะขึ้นมานะครับผม ศูนย์ศูนย์นะครับผมลองดูดีๆถ้าเกิดไม่ตรงมันจะไม่ขึ้นแต่ถ้าเกิดตรงจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับก็จะมีในส่วนของตัวเลขลำดับคิวนะครับผมบริษัทสินมั่นคงนะครับวันที่ยื่นนะครับเงินสินไหมขึ้นหน้านี้เลยให้เพื่อนนะครับไปติ๊กถูกด้านซ้ายสุดเลยนะครับไปติ๊กตรงเลขนะครับคำว่า เอส เอ็ม เค หกเจ็ด ศูนย์ศูนย์ เลขลำดับคิวของเรานั่นเองเพื่อนๆเห็นไหมไปติ๊กตรงเลขลำดับคิวของเรานะจุดเดียวที่เราจะเข้าคำทวงหนี้ของเราได้นะไปติ๊กตรงเลขคำขอด้านซ้ายสุดเวลาเราจะแก้ไขข้อมูลจะเพิ่มในส่วนของเอกสารลบเอกสารหรือจะปริ้นในส่วนของตัวใบแนบแบบนี้นะครับใบทวงหนี้แบบนี้นะครับสองใบตัวนี้นะอย่าลืมนะครับผมที่เดียวกันเลยนะครับไปติ๊กคำว่าเลขคำขอครับผมติ๊กเข้ามาเสร็จปุ๊บด้านบนนะครับเพื่อนๆสังเกตไหมด้านบนนะครับผมจะมีคำว่าแก้ไขข้อมูลใครยื่นเอกสารนะครับผมหรือว่าพิมพ์ตกหล่นพิมพ์ผิดจะแก้ไขมาแก้ไขตรงจุดนี้นะครับตรงจุดนี้นะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะส่งเอกสารนะครับส่งเอกสารจุดตรงกลางนี้นะครับผมบวกส่งเอกสารเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆจะเข้าไปนะครับมันจะมีให้ลบด้วยนะเพื่อนๆกดเข้ามาแล้วนะมันจะมีให้ลบนะครับผมเข้ามาอย่างเงี้ยหน้าเนี้ยเราไม่เจอใช่ไหมมากดคำว่าเอกสารรับเข้าครับอย่าลืมนะมาหน้านี้เสร็จปุ๊บเรายังไม่เจอใช่ไหมให้เพื่อนมากดคำว่าเอกสารรับเข้าตรงเมนูที่สองครับตรงนี้นะข้างล่างเมนูที่สองเอกสารรับเข้าครับจุดนี้นะครับด้านขวามือนะครับจะมีให้ลบเอกสารได้นั่นเองครับถ้าเกิดเราจะลบตัวไหนเราก็กดลบด้านขวามือแบบนี้นะครับด้านขวามือได้เลยตามเมาส์นะครับลบได้นะครับผมเสร็จปุ๊บเราก็ back กลับนั่นเองหรือว่ากากบาทด้านบนนะครับถ้าเกิดไม่มี back กลับนะเพื่อนๆเสร็จปุ๊บเรียบร้อยนะครับด้านขวามือคือพิมพ์นะครับ พิมพ์เอกสารนะเพื่อนๆพิมพ์เอกสารสองตัวนี้นะครับใครเผลอนะครับผมเอกสารเรายังไม่ได้แนบเมื่อกี้ใช่ไหมเมนูที่สองตัวนี้นะครับเรายังไม่แนบใช่ไหมถ้าเกิดเรายังไม่แนบนะครับไปปริ้นเนี่ยตรงใบติ๊กถูกตรงนี้นะครับจะไม่ติ๊กถูกให้นะเพื่อนๆให้เพื่อนนะครับยื่นเอกสารเมนูที่สองจุดนี้นะครับผมหน้านี้นะให้ยื่นเอกสารเข้าระบบก่อนอัปโหลดเป็นทีละชุดทีละไฟล์ทีละไฟล์นะครับผมแล้วค่อยมาพิมพ์เอกสารจะได้สองแผ่นตัวนี้แล้วเซ็นจุดนี้นะครับสองบรรทัดนะครับด้านซ้ายมือนะครับคำว่าเจ้าหนี้แล้วรวบรวมเอกสารส่งทางกปวนั่นเองเอาง่ายๆเลยเพื่อนสรุปเอกสารที่เราแนบแล้วเซ็นนะครับรวบรวมส่งในส่วนของทางกปวนะครับทางไปรษณีย์นั่นเองอย่าลืมนะรวบรวมเอกสารนะครับผมเพื่อนส่งทางไปรษณีย์นะครับแนะนำส่งแบบ EMS แบบตอบรับนะครับผมมีใบตอบรับนะอย่าลืมนะครับบอกไปรษณีย์ด้วยส่ง EMS แบบมีใบตอบรับนั่นเองครับคลิปนี้ฝากไลค์กดแชร์หรือว่าบอกต่อๆกันด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยื่นคำทวงหนี้แล้วรู้ว่าผิดนู่นนี่นั่นนะครับผมสามารถที่จะเข้าไปแก้ไขได้เอกสารไม่ครบเข้าไปยื่นเพิ่มได้นะครับผมหรือว่าสามารถที่จะปริ้นในส่วนของใบคำทวงหนี้ได้ถ้าเกิดเพื่อนๆเผลอนะครับผมไม่ได้ไปกดหน้าที่เรายื่นเสร็จปุ๊บขั้นตอนนั้นนะครับให้มาพิมพ์ย้อนหลังได้นั่นเองครับผมยื่นเสร็จเราก็แนบเอกสารแล้วค่อยพิมพ์นะครับในส่วนของคำทวงหนี้สองใบแล้วเสร็จหน้าที่สองซ้ายมือนะครับสองบรรทัดอย่าลืมนะครับผมเดี๋ยวเราเจอคลิปหน้าครับ